สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย พี่น้องวันนี้วันเสาร์ ต้องพากันออกไปซื้อกับข้าวนะพี่น้องนะ ค่อยๆลง เดี๋ยวจะตกบันไดห้างซะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันอาทิตย์และเป็นวันแม่แห่งชาติของประเทศเยอรมันนะพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นอะไรมันก็ต้องเตรียมตั้งแต่วันนี้ เพราะฉะนั้นยายไทยไทยก็ต้องออกไป ซื้อกับข้าว กับคุณตา แดดดีพี่น้องแล้วพรุ่งนี้เขามีข่าวว่า จะร้อนถึงสามสิบองศาเราก็ต้องมาคอยลุ้นกันคุณตามาเนี่ยหิ้วกระเป๋าด้วย ต้องมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เขาจะสามสิบองศาจริงไหม เพราะฉะนั้น แดดขนาดนี้นะพี่น้อง ลบหนึ่งองศา แล้วพรุ่งนี้เราต้องมาคอยลุ้นกันว่า มันจะสามสิบองศาจริงไหม นิกมิวสิกยะ โอเค เยสเราก็จะนั่งรถไปซื้อกับข้าว เพื่อ เตรียมตัววันพรุ่งนี้เป็นวันแม่แห่งชาติของประเทศเยอรมันนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ ต้องเป็นอะไรที่ต้องเตรียมตัวพรุ่งนี้เพราะว่า พรุ่งนี้เขาก็จะจัดกัน เดี๋ยวให้คุณตาช่วยรัดเข็มขัดให้หน่อยคุณตาคะ Kann du bitte helfen bei mir? Thank you. มือหนึ่งถือกล้องเลยให้เขาใส่เข็มขัดให้ โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ยายจะได้อะไรบ้าง สำหรับวันแม่แห่งชาติพรุ่งนี้ค่ะ โอเคนะคะสวัสดีนะคะพี่น้องสับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ทุกการติดตามขอบพระคุณค่ะ สั่นกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยไทยกับคุณตานะคะ